วันนี้ก็เป็นวันเกิดของพี่สาวที่รู้จักกันนะคะจัดปาร์ตี้เล็กๆกันที่บ้านหาเรื่องทำเค้กมาเซอร์ไพรส์รู้จักกันก็ตั้งแต่มาอยู่ชลบุรีแรกๆไม่ค่อยสนิทกันหรอกจะไม่ชอบขี้หน้ากันด้วยซ้ำ
เบลก็เลย เริ่ม ช่วง เหมือน เจอกันใหม่ๆนะคอมเมนต์ใส่กันอยู่ไปอยู่มา
ด้วย
เอ๊ะ สนิทกันเฉย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เคมีตรงกันหรือว่าความน่ารักเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าไปก็มารู้จักกันตั้งแต่เริ่มตั้งตัวคนต่างไม่มีอะไรกันเลยตอนนี้ก็ต่างเติบโตขึ้นมาด้วยกันบ้านมีลูก
รู้ ตั้งแต่ต่าง ตอน มี
มีสามีที่น่ารักครอบครัวที่อบอุ่นมาอีกก้อนหนึ่งแล้วครับ
มี อ่ะ
เค้กมาเซอร์ไพรส์ต่ายแล้วก็คุณลิซซี่นะครับไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
คุณ จัด
Happy Birthday นะคะคุณสาวขอให้มีความสุขสวยๆรวยๆอมตะกิจการรุ่งเรืองหน้าเด็กตลอดไปค่ะ Happy Birthday to you.
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆร่ำรวยเช่นกันค่ะ
อ่ะของขวัญมาอีกชิ้นหนึ่งแล้วกล่องใหญ่มาก
ดูแล้วดูลายแล้วดูลายกล่องกับลายเสื้อดิ
แซวกันแล้วหนึ่ง
แมทกันมาก
มานะเพราะว่าดอกมันเยอะอยู่แล้ว
อ่ะคุณน้าขอจองตัวให้ลูกสาวแล้วต่อจากนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงเขาเริ่มกันไปตั้งนานแล้วเพิ่งมาถึงก็โดนเลยยกน้ำชาแก้วแรกเราก็อย่าไปหย่องดิ
คนอื่น น้องเบล ให้ ครับ
ลินมาอย่าให้เสียยกสดจอกไปเลยจ้าแล้วว่าไม่ได้นะเจ้าภาพเขาจัดของมาเยอะมากกินกันไม่หวั่นไม่ไหวดูแม่นางงามไปหลบกินอยู่ตรงนั้นโอ้ยตกใจหมดเลยนางก็อยู่ไม่สุขนะเดินไปเดินมาคนนั้นแกล้งทีคนนี้แกล้งทีคนมันน่ารักน่าเอ็นดูอะเนาะแม่เสือสาว
โดน ก็ โอ้ย
มันเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวกูเนี่ยเทด้วยน้ำแดง
ก็รักหลอกจึงหยอกเล่น
เฝ้าแล้วก็ไป
อ่ะแล้วพอตกดึกนะเริ่มเสียงดังขึ้นเรื่อยๆชนแก้วกันเก่ง
ชนแล้วชนอีก
ไม่รู้อะไรต่อมีอะไรปนกันไปหมดก็ขอบคุณเจ้าภาพด้วยสำหรับคืนนี้
ฝากเก็บ
ล้างด้วยนะจ๊ะ